สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบมาเจอกันวันที่ 7 นะคะ ของวันอาทิตย์เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะมื่อนี้ก็มีหน่วยล่างอย่างเดียวที่ถามมันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เมื่อกี้ก็ให้8ให้4เข้าที่8นะคะท่านผู้ชมหน่วยล่างอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นบนเด้อค่ะ เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางทีมงานนะคะเข้ามาแล้ว8งวดติดๆ2ตัวมา2ตัว2ตัวมา1ตัวมา1ตัวเพิ่งพลาดงวดเมื่อกี้งวดเดียวเองนะคะงวดนี้ก็ให้มาแล้ว2ตัวนะคะสามารถจับคู่ออกได้เลยถ้าคุณพ่อคุณแม่มีหลักสิบดีๆก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ เบิ่งเตบุญเขียนอันนี้ดู ตั้งแต่เริ่มเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะคะจดสถิติไว้แล้วเนาะค่ะนี่ เฮ็ดไว้มาให้แล้วบ่ได้เขียนมาให้เบิ่งดอกนั่นล่ะให้คุณพ่อคุณแม่แคปไว้ว่างวดสิมานี่สิถูกบ่หรือว่าจังไดถ้าผู้ใดมักวิ่งเนาะค่ะผู้ใดมักวิ่งก็สามารถเอาไปวิ่งล่างอย่างเดียวได้เลยสูตรนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า สูตรพิชิตความรวยเนาะค่ะหลักหน่วยนี่คือเพิ่นให้มาแบบนี้เพิ่นบ่ได้บอกสูตรดอกแต่ว่าเพิ่นให้แนวทางมาแบบนี้นะคะเฮามาเริ่มเบิ่งกันเลยเดี๋ยวจะเพิ่นขออธิบายเนาะค่ะให้เบิ่งตั้งแต่เพิ่นเริ่มให้มาเริ่มตั้งแต่เดือน16มีนาเนาะค่ะ16มีนานี่เริ่มให้มาละค่ะ เริ่มให้มาแล้วก็คือ งวดที่แรกอีหลีเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาแต่เจ๊บุญก็บ่ได้สนใจดอกเลยเอ้าเมื่อกี้ก็เลยเอามานำเสนอกับเขาของเพิ่นอีหลีตัวล่ะก็จดไว้ตั้งว่า7งวดพุ่นเนาะในละเพิ่นก็ให้มาเริ่มแรกก็ให้มา7กับ8นะคะหลักหน่วยล่างเนาะค่ะเข้าที่ทั้งหน่วยทั้ง10เลยนะคะเข้าเลยนะคะ อัน งวดที่2ก็คือ1เมษายนนะคะนี่1เมษายนงวดนี้ให้9กับ0เด้อว่าซั่นจับคู่กันออกอีกค่ะท่านผู้ชมนี่มาหลักหน่วย หลักหน่วยก็มาที่0นะคะจับคู่กันออกเลยนะคะสังเกตเบิ่ง7งวดนี่จับคู่กันออกเลยมีงวดเดียวเท่านั้นที่มาแต่หลักหน่วยนะคะส่วนมากจับคู่กันออกเลยนี่ก็ออก90ส่วน16เมษายนก็ให้7กับ9ก็เขาหลักหน่วย9อีกค่ะออกประกบคู่กันเลยนี่แหละมันหนานัวหนาสนหนาเอามานำเสนอ ก็เลยต้องจับมาให้คุณพ่อคุณแม่แบบนี้แล้วก็เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะเลขวิ่งบนตัวเดียวมาแล้วนะคะ บาทนี้งวดที่16เมษายนให้7กับ9ออก79 2พฤษภาให้1กับ7เอาวันนั้นใจบุญดีใจว่าสันเฮงได้ก็ต้องจับคู่กันออกว่าลางนี่ต้องซื้อ17เลยว่าสั้นออก17เข้าที่หลักหน่วย7นะคะ ทีนี้เราเบิ่ง16พฤษภา 16 พฤษภากับเขาให้มาที่6กับ0ค่ะงวดนั้นหวยซ่องก็ให้บน960เนาะ มันก็ออก60ล่างงวดนี้ ออก60ล่างเลยนะคะเพิ่นให้บนเนาะแต่ว่าของเราออกล่างกับเขาที่หลักหน่วยล่างอีกเช่นเคยจับคู่กันออกอีกเช่นเคยค่ะ งวดวันที่1มิถุนายน ให้4กับ2นะคะ
เอเซอร์กับเอซุส
ให้4กับ2นะคะก็จับคู่กันออกอีกหนูว่าเอา2ต้องเป็น จังไดกันมาต้องมา20แน่ๆโอ้ยมา42นะคะท่านผู้ชมที่แอดใบสมเริ่มให้มาหันละ ก็เข้าที่42นะคะส่วน16มิถุนาค่ะ16มิถุนาให้3กับ1ก็ออก31นะคะเข้าที่หลัก1ร่างด้วยนะคะ ส่วนงวดที่8นี่ค่ะให้8กับ4ให้8กับ4นะคะเข้าที่8หน่วยนะคะงวดนี้ออก89นะคะหนูเขียนสลับกันนี่นะนั่นล่ะ เลขออก89ก็เขาอยู่ที่8อยู่เนาะส่วนงวดนี้ค่ะให้มาแล้วให้มาแล้วลองเบิ่งในเด้อหนูเสียงอัน มันมีเลขที่หนูเสียงอยู่ที่เพิ่นให้วิ่งในหนูฟันดีดีไหมคะคุณพ่อคุณแม่ นี่งวดนี้ให้มาแล้วเตรียมสมุดปากกาจดเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอาไว้เบิ่งก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อตามเพิ่นหรือว่าผู้ใดมีตัวจับดีๆตามที่เว้าในคลิปนั่นล่ะเอามาจับแล้วก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปบอกเจบุญน้ำแน่หาถึกน้ำกันเนาะ งวดนี้ก็หวยซ่องดังโพดดังเหลือมันจะออกบ่ล่ะเฮ้อก็บ่รู้เนาะลอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะกับบางคนคือว่าล่ะค่ะผู้ใดเฮ็ดย้อนหลังเอามาให้เบิ่งสิถูกเบิดเนาะค่ะลองไปเบิ่งหน่วยล่างเนาะค่ะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ถามเข้ามาหลายอีหลีค่ะว่าใจบุญหน่วยล่างมาหรือยังนะคะเดี๋ยวจะพยายามตามให้ตลอดด้วยที่นี่ค่ะว่าจะเป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวก็ถือมาแล้ว7-8งวดติดคือกันนะคะคือเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่มาแล้ว อ่ะวันนี้เรามาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเพิ่นให้มาตัวใดเด้อ ให้มาแล้วนะคะแต่แทงก็คืองวดวันที่16นะคะงวดวันที่16กรกฎาคมเนี่ย2567เนี่ยตัวที่เพิ่นให้มานี่ ท่านผู้ชมลองสังเกตเบิ่งเด้อตั้งแต่จับคู่กันออกเพิ่นให้มา2ตัวมันจับคู่กันออกเลยนี่มันผิดแพ้มันผิดแพ้ ผิดแค่งวดเมื่อกี้งวดเดียวเองเท่านั้นเนี่ย งวดนี้ให้มาแล้วเอาจดค่ะจดเลยเดี๋ยวจะบุญเขียนตัวใหญ่ๆให้เลยนะคะแล้วก็รอผลวันที่16กรกฎาคมว่าจะมาหรือไม่นะคะ
มันคนมัน เรื่องคือเห็นคนอยู่ใหม่ที่เสาเปลี่ยน
นี่ 63นะคะเบิ่งหน่วย3ยังจะมาเอา3ยังจะมาหรือจะจับคู่กันออก63บ่แน่เด้อ93ดังอาจจะเป็น63เฮาก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมอวยหัวขึ้นให้หน่อยนะ หน่วยล่างอย่างเดียวเด้อกับผู้ใดมักสายวิ่งสายแล่นสายเมื่อยกะเอาไปเลยค่ะ แล้วก็ผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆเนาะค่ะลองเอามาประกบคู่กันเบิ่งเพิ่นให้6กับ3มานี่คันสมมุติมันมาตัวหนึ่งจังซี่จะเอาอะไรเอ่ยเอาอะไรมาใส่แทน31 23หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม23 83จังซี่บ่เนาะเพราะว่า3มันอยู่หน่วยเอา8กับ2มาเป็นหลักสิบเดี๋ยวลองไปเบิ่งอีกหลายๆสำนักเนาะค่ะว่าสำนักไหนที่คุณบอกแม่ที่เคยติดตามของเพิ่นที่มันแม่นๆนั่นล่ะลองเอามาจับกันเดี๋ยวจะบุญที่ลองเอามาจับเบิ่งสิลองจับ23กับ38เพราะว่ามันมาตรงกันกับเลขอัน หวยซองระพันคุณพ่อใจดีนะคะแล้วก็ ฝากบอกในเด้อผู้ใดที่อยากเข้ากลุ่มนะคะใจบุญก็ไปต่อคอมเมนต์ให้แล้วบอกว่าแอดไลน์มาเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับที่ผู้ใดได้หวยซองละล้านของเพิ่นนี่เนาะหั่นละ เพิ่นบอกว่างวดเมื่อกี้นี่ก็แตก503เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮ็ดจังไดดีเนาะ ถ้าเฮาเอามาลงทางช่องนี่ เจ้าของตัวเลขเพิ่นนี่เห็นแน่ๆเลยว่าซั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าให้แอดไลน์โอ๊ยผู้ใดโทรมาอีกเนาะ เอาอย่าเพิ่งรับเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เอานี่ลองแคปหน้าจอไว้ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะขอบคุณที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานด้วยนะคะถูกผิดว่ากันเนาะอย่าเพิ่งซื้อก็คือแคปไว้ก่อนอีกเช่นเคยล่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะ โอเคค่ะเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะมีแต่แนวทางตัวเลขมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ ก็ลอง ใส่สติดีๆก่อนที่จะลงทุนหนูว่าหนูมัก63แล้วงวดนี้หนูมัก63แฮงเลยเพราะว่าหนูเสี่ยง มันสิมีอีกตัวนึงว่าหนูเสี่ยงเลข3ตัวหนูฟันดีแห้งเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันที่ใจบุญฟันเดี๋ยวเราก็ฝันให้ฟังนะคะคุณบอกคุณแม่ค่ะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆที่สำคัญเลยเพื่อเดินทางไปแต่ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้หน้าดำไห่ดำนาก็เสื้ออยู่ดอกว่าคุณบอกคุณแม่ค่าดำไห่ดำนาก็เลยคลิปบ่ค่อยมีคนเบิ่งพุ่นละค่ะสิเบิ่งกันเป็นช่วงแรกนะคะช่วงเว้นจังซี่มิดจัดนะคะแล้วก็เที่ยงเท่านั้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ